การตกปลาสไตล์ชิงหลิว คือศาสตร์ที่รวมเอาความรู้ ความเข้าใจ เทคนิค แท็กติก สมาธิ ความอดทนและการรอคอย ในการค้นหาปลาที่เราต้องการขึ้นมา ในการตกปลาสไตล์ชิงหลิวนั้น ผมว่าทุกท่านคงใส่ใจในเทคนิคของการตั้งทุ่นไม่ต่างไปจากผม เพื่อให้สามารถอ่านอาการของทุ่น ให้เรามั่นใจได้ว่า ในการวัดในแต่ละครั้ง เราจะไม่พลาด การที่เราจะได้วัดตัวปลาขึ้นมา แต่อีกเรื่องหนึ่งที่ผมว่าสำคัญ และเป็นปัจจัยที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ ก็คือเหยื่อ ไม่ว่าคุณจะตั้งทุ่นได้ดีเพียงใด แต่หากไร้ซึ่งเหยื่อที่ปลาสนใจ อาการของทุ่นคุณก็จะยืนสงบนิ่ง ให้เราเพ่งจนแทบจะบรรลุถึงสัจธรรมกันไปเลยทีเดียว และที่ผมพูดมา มันทำให้ผมอยากจะแนะนำเพื่อนนักตกปลาชาวจีนคนหนึ่ง ให้ทุกคนได้รู้จัก เขาคือ มิสเตอร์ แอล ซี เขาเป็นหนึ่งในทีมแข่งของ stfishing ที่ผมอยากจะแนะนำให้ทุกคนรู้จักเพราะ วันนี้เขาจะมาแบ่งปันเทคนิคการผสมเหยื่อ การใช้เหยื่อ และสูตรเหยื่อสไตล์จีนของเขา <laughs> แน่นอน เขาไม่มีทางบอกส่วนผสมในตัวเหยื่อของเขาแน่ แต่ทุกคนมีโอกาสที่จะได้ใช้เหยื่อของเขา เพราะเขาจะทำขาย
Earth Day. Freedom in my life.
สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับ Earth Day อีกครั้งในวันสบายๆกับไลฟ์สไตล์ที่ผู้ชายเขาทำกัน ผมขอเปิดคลิปอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะแนะนำให้รู้จักกับเพื่อนชาวจีนคนหนึ่ง ซึ่งอยู่ในทีมแข่ง stfishing ซึ่งวันนี้เขาจะมาแนะนำเทคนิคในการผสมเหยื่อในงานแข่งของเขา จากที่ผมได้สอบถามในตัวเหยื่อของเขาเนี่ยมีความน่าสนใจอยู่อย่างหนึ่งคือเขาปรุงเหยื่อขึ้นมาเองโดยใช้วัตถุดิบจากประเทศจีนอีก ห้า ชนิด แต่อีกหนึ่งส่วนผสมเขาเนี่ยจะเป็นวัตถุดิบจากในเมืองไทย ดังนั้นเราอย่ารอช้าเลยครับ ไปลองดูวิธีและเหยื่อของ มิสเตอร์ แอล ซี กันเลยดีกว่า หลักๆของเหยื่อที่ แอล ซี ใช้นะครับ จะมีอยู่ สอง ส่วน ก็คือเหยื่ออ่อย แล้วก็เหยื่อที่เป็นเหยื่อตัวทำแต้มหรือเหยื่อชิ้นเกี่ยวนะครับ ส่วนเหยื่ออ่อยเนี่ย แอล ซี เนี่ยก็จะผสมกับน้ำเปล่านะครับ ให้เป็นลักษณะของหมาดๆ แตกตัวได้เร็วนะครับ เพื่อจะเป็นตัวการเรียกรวมฝูงปลาขึ้นมา โดยครั้งนี้เนี่ย แอล ซี จะผสม สาม ถ้วยตวงนะครับ กับน้ำประมาณ หนึ่ง ถ้วยนะครับ สำหรับวิธีการเข้าเหยื่อเนี่ยเราจะใช้วิธีการกวนนะครับ ไม่ใช้วิธีการขยำเพื่อจะไม่ให้ตัวเนื้อเหยื่อเนี่ยจับกันเป็นก้อน จะเห็นได้ว่าลักษณะของเหยื่อเนี่ยจะออกไปในรูปแบบของการเป็นฝุ่นผงนะครับ
OK，嗯，嗯，三杯的饵料，一杯的水，完了以后静置大概呃三到五分钟就可以了。这个用作散泡。OK，three or five minutes, it's OK。
หลังจากที่ฟัง แอล ซี พูดแล้ว ผมจับใจความได้แค่ว่า หลังจากการเราผสมแล้วเนี่ย ให้เรารอ สี่ถึงห้า นาทีครับ <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังดีกว่านะครับ ขืนฟัง แอล ซี พูดนี่เราคงจะไม่รู้เรื่องแน่เลย เราจะมาผสมในส่วนที่สองก็คือส่วนของตัวชิ้นเกี่ยว ซึ่ง แอล ซี เนี่ยจะใช้กลูเตนนะครับ เป็นส่วนผสมในการจับ โดยอัตราส่วนผสมนั้นจะเป็นเหยื่อหนึ่งถ้วย แล้วก็กลูเตนเนี่ยหนึ่งในสามของถ้วยนะครับสำหรับวิธีการเข้าเหยื่อก็เหมือนเดิม ก็คือการใช้มือกวนนะครับ โดยที่ไม่ขยำนะครับ เพื่อให้ตัวเนื้อเนี่ยเข้ากัน แล้วก็ค่อยๆไล่น้ำจนกว่าตัวกลูเตนนั้นจะเข้ากันได้ดีนะครับ
一比一。
อืม
OK，静置一下，也是大概五分钟，five minutes。
แอล ซี ยังย้ำอยู่เช่นเคยครับ ว่าให้รอ ห้า นาทีหลังจากเราเข้าส่วนผสมแล้ว เมื่อได้เหยื่อทั้งสองส่วนแล้ว เรามาดูวิธีการเข้าตัวเบ็ดของเหยื่อกัน แล้วมาดูว่าเหยื่อทำงานเป็นยังไง วิธีการเข้าเหยื่อกลูเตนกับตัวเบ็ดนะครับ ก็คือวางตัวเบ็ดลงไปแล้วนำเหยื่อมาทับแล้วลูดเบ็ดขึ้นมานะครับ เราก็มาดูการแตกตัวของกลูเตนและเหยื่อของ แอล ซี ที่ผสมเข้ากันแล้วเนี่ย เมื่ออยู่ในน้ำเนี่ย มันจะแตกตัวในลักษณะเบาๆ ไม่ฟุ้งกระจายมาก ทำให้มีชิ้นติดอยู่ที่ตัวเบ็ดนะครับ เพื่อที่จะให้ปลาเข้ามาทำเกมในส่วนนี้ และนี่ก็คือวิธีการเข้าเหยื่ออ่อยของ แอล ซี นะครับ ก็คือนำเหยื่อขึ้นมาบีบก่อนหนึ่งทีนะครับ แล้วก็ค่อยบีบซ้ำ ทำให้เหยื่อกลายเป็นก้อน เรามาดูการแตกตัวของเหยื่ออ่อย นะครับ จะเห็นได้ว่า ตัวฟุ้งกระจายเนี่ยทำงานได้อย่างดี เพื่อที่จะเรียกรวมฝูงปลา โดยที่ยังมีตัวกลูเตนที่เป็นเหมือนชิ้นเกี่ยวนั้น คอยเป็นตัวทำแต้มในตอนสุดท้าย
ไม่รู้ว่าฝันอะไร
โอ้
ถอนหายใจยัง ชอบนอนอย่างเงี้ยบ่อยมาไม่รู้มันฝันอะไร
What is this?
嗯。
และเขียวๆที่เห็นนะครับ ผมลองถาม แอล ซี ดูนะครับ มันคือสาหร่ายนะครับ คือหนึ่งในส่วนผสมของเขา
หมด
อ๋อ
ไอ้บอกไม่เมาตี
嗯，China food is five.
ปากหมดอะ
เดี๋ยว โอเค
กินกันอย่างนั้น
มิก
Yeah.
อ๋อ
ไหวเหรอ
เนี่ยครับ
ทั้งฟอสทั้งโอ้โห
เท่ากับว่า เอ่อ เหยื่อของ
ตอนแรกก็ไม่เมาหรอก
มิสเตอร์ แอลซี นะครับ
มาตายตรงหกวิ
จะมีส่วนผสมของเหยื่อที่เป็นวัตถุดิบจากเมืองไทยเนี่ยหนึ่งส่วน
รออะไรล่ะ
และอีกห้าส่วนเนี่ยจะเป็นวัตถุดิบที่มาจากเมืองจีนนะครับ
ตอนแรกก็ไม่เป็นไรพอไอ้หกวินั่นแหละรู้เรื่อง
โอ้ เท่ากับว่านี่คือเหยื่อจีน เขาเรียกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยแท้นะครับ เอ่อ มิสเตอร์ แอล ซี เนี่ย ผมก็เห็นในนานในแถว
ไอ้คืนนี้จะเข้าไหม
เขาเรียกอะไรอะ งานแข่งนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวป่าเขาจะแข็งแรง
อยู่แบบหลายๆงาน ซึ่งเขาเนี่ยเป็น
โอ้โหแล้วเพิ่งถอยสีดำมา
คนที่ตกปลานิลได้โหดเหี้ยมมาก
แล้วสีแดงก็มาเดี๋ยว
ผมรู้คำนี้เพราะว่า เอ่อ ในที่ที่ไม่ค่อยจะขุดปลานิลเจอ เขาก็ขุดเจอนะครับ ดังนั้น ด้วยเรื่องของเหยื่อเนี่ย ผมว่ามีส่วนสำคัญมากเลยที่จะทำให้ปลามันเข้ามา คือด้วยจากงานแข่งเนี่ย กับการตกเล่นเนี่ย มันเป็นคนละ part กัน ซึ่งผมเองเนี่ย ตกเล่นเหมือนว่าตัวผมเองเนี่ยบางทีก็เอ้ยตกดีนะ แต่เวลาไปสู่สนามแข่งจริงแล้วเหมือนแบบมัน เราเราต้องมีอะไรที่ขาดไปดังนั้นเนี่ยนี่คือส่วนเติมเต็มที่ มันอาจจะทำให้ผมมีความสำเร็จ ได้เพิ่มขึ้นในการตกปลาในอนาคตนะครับ เดี๋ยวเราไปดู มิสเตอร์ แอล ซี ตกปลาดีกว่าไป และนี่ก็คือ มิสเตอร์ แอล ซี คนที่ผมอยากจะแนะนำให้ทุกคนได้รู้จัก เป็นยังไงบ้างครับ เทคนิคการเข้าเหยื่อ และเทคนิคการผสมเหยื่อ ผมหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ให้สำหรับนักตกปลามือใหม่ๆที่จะเข้ามาในวงการชิงหลิว สำหรับวันนี้ Earth Day คงต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ อย่าได้แค่ใคร ถ้าคุณยังรักในการตกปลา
Earth Day. Freedom in my life.